สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่เคารพรัก ทุกท่านครับ รายการครูโจ้นเล่าเรื่องวันนี้ จะขอนำพระธรรมเทศนา ของพระเดชพระคุณ พระราชวิสุทธิกวี พิจิตร จิตตวัฑฒโณ ในตอนการสร้างบารมีธรรม ได้มานำเสนอเล่าถ่ายทอด ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในเรื่องของการบำเพ็ญกรรมฐาน คือการบำเพ็ญบารมีธรรมนั้น คือการบำเพ็ญพระกรรมฐาน เป็นการที่พัฒนาตัวของเราแต่ละท่านแต่ละบุคคล ให้ขึ้นสู่สมาธิ ปัญญา หรือว่าเริ่มต้นตั้งแต่ศีล สมาธิปัญญา เมื่อสรุปความแล้วก็ลงไปในบารมี10นั่นเอง คำว่าบารมีนั้นแปลว่า คุณชาติที่ให้ถึงฝั่ง คำว่าฝั่งในที่นี้นั้นก็จะหมายถึงฝั่งคือพระนิพพาน บางท่านแปลเอาใจความว่าบารมีหมายถึงการทำให้เต็ม ก็จะหมายถึงว่าผู้ที่ได้จะตรัสรู้ ก็คือผู้ที่ทำความดีให้ถึงที่สุดแล้วนั่นเอง ก็เพราะว่ามีบารมีเต็มที่แล้ว อย่างเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ได้ตรัสรู้ ก็เพราะว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาเต็มเปี่ยมแล้ว ถ้าหากบารมียังไม่มีบริบูรณ์ พระองค์ก็จะยังไม่ถึงฝั่ง นั่นคือพระนิพพาน ฝั่งในพระพุทธศาสนานั้น มีอยู่สองฝั่ง นั่นก็คือ ปารัง คือฝั่งนู้น โอรัง คือฝั่งนี้ ปารังหรือว่าฝั่งโน้นนั้น คำว่าฝั่งโน้นคือฝั่งแห่งพระนิพพาน ส่วนโอรัง ฝั่งนี้นั้นหมายถึงฝั่งแห่งสงสารวัฏ คนเดินทางในสงสารวัฏที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้น ยังคงอยู่ในฝั่งนี้ มิใช่ ที่จะข้ามไปฝั่งกระโน้นได้ เพราะฉะนั้น เราแต่ละท่านแต่ละคน ก็จึงยังเวียนว่ายตายเกิด ประสบสุขบ้างทุกข์บ้างอยู่ตลอดเวลา เหตุเพราะว่า เรานั้นก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารกันไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนบุคคลที่ตกอยู่ในมหาสมุทรอันมีคลื่นลมแรง ผู้ที่จะเข้าถึงฝั่งอันปลอดภัยได้นั้น คือท่านผู้บำเพ็ญบารมีมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว แต่คนที่ไปถึงฝั่งกระโน้น นั้นก็มีน้อยนัก นอกนั้นก็เลาะอยู่ตามฝั่ง เพราะผู้ที่จะมุ่งสู่พระนิพพานนั้นมีน้อย ดังพระพุทธเจ้าพระองค์เคยปรารภเอาไว้ว่า ผู้ที่จะถึงฝั่งแห่งพระนิพพานนั้นมีน้อย เหมือนกับนกที่ถูกนายพรานจับด้วยตาข่ายได้แล้วฉันใด น้อยตัวนักที่จะหลุดพ้นจากตาข่ายนั้นไปได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะถึงฝั่งจึงมีน้อยนัก แต่ฝั่งคือพระนิพพานนั้น มิใช่ว่าจะเหลือวิสัยของผู้ที่จะเดินทางไปถึง เพราะในขณะที่เดินทางไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั้น ตลอดระยะเวลาหรือตลอดระยะหนทางที่ไปยังฝั่ง ตามวิถีทาง ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสไว้นั้น เป็นทางที่ค่อนข้างที่จะราบรื่น ดีกว่าบุคคลที่อยู่บนฝั่ง ซึ่งไม่เดินตาม ทางแห่งพระพุทธเจ้าที่ตรัสเอาไว้ ทางที่จะถึงฝั่งคือพระนิพพานนั้น อย่างหนึ่งคือบารมี10 บารมีแต่ละข้อ ถ้าผู้ใดบำเพ็ญนั้น ก็ย่อมทำให้ผู้นั้น มีความสมบูรณ์ในคุณธรรมในข้อนั้นๆ และเมื่อบารมีนั้นสะสมเต็มที่บริบูรณ์ ก็จะนำบุคคลนั้นให้ถึงฝั่ง คือพระนิพพาน บารมี10ในพระพุทธศาสนานั้น ท่านบำเพ็ญอยู่เป็นประจำแล้ว แต่บางท่านนั้น ยังไม่เข้าอกเข้าใจให้ชัดเจน ในเรื่องแห่งบารมีทั้ง10นี้ ทั้งที่ตนเองบำเพ็ญบารมีอยู่ในแทบจะทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขอทำความเข้าใจ ให้ชัดเจนในเรื่องของบารมี แล้วก็มีอีกเล็กน้อยก่อนที่จะอธิบายในรายละเอียดของบารมีนี้ โบราณท่านให้หัวใจของคำว่าบารมีเอาไว้ เป็นพระคาถา บารมี10ดังนี้ ทาขะศีสะ เนอะปะเมวิอุ ทาคือทาน ขอคือขันติ สีคือศีล สอคือสัจจะ เนคือเนกขมมะ อคืออธิษฐาน ปอคือปัญญา เมคือเมตตา วิคือวิริยะ และอุคืออุเบกขา ในที่นี้นั้นจะขออธิบายเฉพาะบารมีห้า ก็คืออธิบายห้าข้อเป็นเบื้องต้นเท่านั้น เพราะบารมีแต่ละข้อนั้น มีความหมายที่จะต้องทำความเข้าใจกันอยู่พอสมควร การบำเพ็ญบารมี ทุกข้อนั้น ก็คือการทำบุญในพระพุทธศาสนาของเรานั่นเอง เราให้ทานก็เป็นบุญ เรารักษาศีลก็เป็นบุญ เราเจริญภาวนาก็เป็นบุญ แต่คำว่าบุญนี้มีความหมายต่างจากกุศล เพราะการทำบุญบางอย่างไม่เป็นกุศล แต่การทำกุศลนั้นเป็นการทำบุญไปด้วย ขอให้ทำความเข้าใจในข้อความนี้ว่า บางคนนั้นทำบุญก็ได้แต่บุญ ไม่ได้กุศล บางคนทำบุญได้บุญด้วย ได้กุศลด้วย คำว่าบุญนั้น คือสภาพที่ชำระจิตใจของเราให้สะอาดผ่องใส ส่วนคำว่ากุศล คือความฉลาด ทำให้เป็นคนฉลาด หรือแปลตามคำก็คือว่า สภาพที่ตัดบาป นั่นเอง การทำบุญบางอย่างไม่เป็นกุศล คือคนบางคนทำบุญแล้ว ก็ไม่รู้ว่าบุญคืออะไร เขาว่าบุญก็ทำไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รู้ความหมาย ไม่ฉลาดอะไรขึ้นมาเลย เช่นให้ทานก็ให้ทานไปแต่อย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้รู้ความหมายที่เกื้อกูลของทานว่าคืออะไร แม้นศีลก็รักษาไปอย่างนั้น แต่ไม่รู้ความหมายของศีลที่แท้จริงว่าคืออะไร เขาให้ทำบุญอะไรก็ทำไปอย่างนั้น ไม่ได้เกิดความฉลาดขึ้นมาในจิตในใจ การทำความดีโดยไม่รู้ความหมาย แต่ได้บุญเหมือนกัน การทำความดีโดยไม่รู้ความหมาย ไม่ได้เกิดความฉลาดขึ้นในจิตในใจ เป็นบุญแต่ไม่เป็นกุศล เหมือนขณะที่เรานั่งฟังธรรม เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมา นี่เป็นบุญด้วย เป็นกุศลด้วย หรือใครก็ตามที่เจริญภาวนา อบรมจิตใจของตนนั้น ให้จิตใจนั้นมีความสะอาดผ่องใสขึ้นด้วย มีความรู้ความเห็นอันถูกต้อง ตามหลักแห่งพระพุทธศาสนาด้วย อย่างนี้เป็นบุญด้วย เป็นกุศลด้วย ธรรมชาติของบุญตามหลักพระพุทธศาสนานั้น ไม่ได้กล่าวว่าจะทำให้เราถึงโลกุตตระ จึงมีแต่โลกุตตระกุศลเท่านั้น ไม่มีโลกุตตระบุญ เพราะฉะนั้นการที่จะถึงฝั่งคือพระนิพพานนั้น ผู้นั้นจะต้องมีความฉลาด เป็นกุศล จึงจะถึงซึ่งโลกุตตระได้ แต่อย่างไรก็ตาม การบำเพ็ญบารมีทั้ง10อย่างนั้น เป็นบุญด้วย เป็นกุศลด้วย ข้อนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้บำเพ็ญ ว่าจะมีความเข้าใจ ในการบำเพ็ญบารมีนั้นหรือไม่ บุญนั้นมีลักษณะที่เราเข้าใจได้ง่ายๆอยู่3อย่าง หนึ่งคือว่า เมื่อถึงเหตุของบุญ ได้แก่การทำความดีทุกอย่าง 2 เมื่อว่าถึงผลของบุญ ก็ได้แก่การสุขกายสุขใจ ในชาตินี้ ชาติหน้า ภพนี้และภพหน้า 3 คือเมื่อว่าถึงสภาพจิตใจของคนที่มีบุญ ก็ได้แก่จิตใจที่สะอาดผ่องใส นี่คือลักษณะของบุญ ซึ่งตรงกันข้ามกับลักษณะแห่งบาป อันบาปนั้นก็มี3ลักษณะเช่นกัน 1. เมื่อว่าถึงเหตุของบาป ก็คือการทำความชั่วในทุกอย่าง 2. เมื่อว่าถึงผลของบาปนั้น ก็คือความทุกข์กายทุกข์ใจ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ภพนี้และภพหน้า 3. เมื่อว่าถึงสภาพของจิตใจของคนที่มีบาป ก็คือจิตใจที่สกรปรกเศร้าหมอง ไม่มีความผ่องใส และนี่คือลักษณะของบาป บาปนั้นเราไม่ต้องการ เพราะให้ผลคือความทุกข์ แต่เราต้องการบุญ เพราะผลของบุญนั้นคือความสุข เราจึงมาบำเพ็ญบุญกัน บุญนี้ถ้าใครสร้างเข้ามากแล้ว จะเกิดบารมีขึ้น อย่างไรก็ตาม คนที่ทำความดีเอาไว้มากๆ ท่านก็กล่าวว่าเป็นผู้มีบารมี อันบารมีนี้เองที่จะสามารถทำให้บุคคลนั้น ประสบกับความสำเร็จในสิ่งต่างๆได้มากขึ้น เพราะสร้างสมบุญเอาไว้มาก ดังมีคำพังเพยของไทยที่กล่าวเอาไว้ว่า แข่งวัวแข่งควายแข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนานั้น แข่งกันไม่ได้ เพราะบุญบารมีนั้น ใครทำไว้ก็เป็นของผู้นั้น ใครทำไว้มากผู้นั้นก็ถึงฝั่งก่อน พระพุทธเจ้าของเรานั้น ที่ท่านสามารถตรัสรู้ เพราะพระองค์นั้นบำเพ็ญบุญมานาน จึงเกิดเป็นบารมีขึ้น บารมีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญมานานถึง4 อสงไขยกับอีกแสนมหากัป เป็นเวลาอันยาวนานมาก จึงทำให้พระองค์นั้น ได้มาตรัสรู้ในที่สุดนี้ และทรงช่วยทำคนอื่นให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้อีกด้วย ถ้าพระองค์ไม่ได้บำเพ็ญบารมีแล้ว พระองค์ก็จะมิได้ตรัสรู้ ถ้าพระพุทธเจ้ามิได้ทรงตรัสรู้ เราในที่นี้ทุกคนก็จักมิได้รู้จักกับพระพุทธศาสนา แต่ที่เราได้รู้จักกับพระพุทธศาสนา ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงบำเพ็ญบารมีมานั่นเอง คนอื่นๆโดยทั่วไปก็เหมือนกัน ที่บำเพ็ญความดีเอาไว้มากมาย ก็เป็นบารมีเหมือนกัน อย่างเช่นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบาทสมเด็จในรัชกาลที่ 9 และพระราชินีนั้น พระองค์ทรงบำเพ็ญความดีนานับประการ เสียสละความสุขส่วนพระองค์ เพื่อความสุขของพระสกนิกรในชาติ พระองค์จึงทรงมีบารมี จึงเรียกกันว่าพระองค์มีบารมีมากล้น สามารถจะคุ้มครองพระองค์เอง และพระสกนิกร รวมทั้งประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยได้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะประมุขของไทยเรานั้นเป็นผู้มีบารมีมากนั่นเอง บารมีนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นเอง แต่จะต้องบำเพ็ญ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตต่างๆนั้น เกิดจากบุญบำเพ็ญเอาไว้ก่อนทั้งสิ้น พระพุทธศาสนาของเรานั้น ไม่เชื่อในอำนาจภายนอก ว่าจะมาดลบันดาลให้กับชีวิตของเราเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ หรือให้สุขให้ทุกข์ แต่ถือว่าเราจะสุขหรือทุกข์นั้น ก็ขึ้นอยู่กับบุญและบาปที่เราได้กระทำเอาไว้ทั้งสิ้น เราไม่เชื่ออำนาจดวงดาว ไม่เชื่ออำนาจแห่งพระเจ้า ไม่เชื่ออำนาจแห่งโชคลาง ว่าจะมาดลบันดาลให้ชีวิตเรานั้น เป็นไปอย่างนู้น เป็นไปอย่างนี้ แต่ถือว่ากรรมดีกรรมชั่วที่เราได้กระทำของแต่ละคนที่กระทำไว้ต่างหากเล่า ที่มาดลบันดาลให้ชีวิตของเรานั้น เป็นไปอย่างโน้น เป็นไปอย่างนี้ เกิดความสุขเกิดความทุกข์นั่นเอง โดยเฉพาะในด้านความเจริญนั้น ชาวพุทธเราที่เข้าใจหลักพระพุทธศาสนา เชื่ออย่างแน่นอนและมั่นคงลงไปว่า การที่เป็นคนร่ำคนรวย การที่มีรูปสวยรูปงาม หรือสมบัติทุกอย่างในมนุษย์ก็ตาม ในสวรรค์ก็ตาม สมบัติคือพระนิพพานก็ตาม คนเราจะได้ก็ด้วยบุญทั้งสิ้น ไม่ใช่ด้วยเหตุอย่างอื่นเลย ดังนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ ในนิธิกันทสูตร คือพระสูตรที่ว่าด้วยการสั่งสมบุญตอนหนึ่งว่า สุวรรณตา สุสรตา สุสันฐานัง สรูปตา อธิปัจจัง ปริวาโร สัพพเมเตน ลัพพติ ซึ่งก็แปลว่า การเป็นผู้ที่มีผิวพรรณอันผ่องใส การเป็นผู้มีเสียงอันไพเราะอ่อนหวานก็ดี การเป็นผู้ที่มีรูปทรงสมส่วนก็ดี การมีรูปงามก็ดี การเป็นใหญ่เป็นโตก็ดี การมีบริวารพี่น้องพวกพ้องมากก็ดี สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนั้นเกิดจากบุญทั้งสิ้น บุญนี้ใครทำเอาไว้แล้วจะขโมยลักไปก็ไม่ได้ ตกน้ำก็ไม่ไหล ตกไฟก็มิไหม้ ตายแล้วก็ยังติดตามตัวเราไปอีก ทั้งก่อให้เกิดความสุขความเจริญ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดจึงนิยมทำบุญ ไม่ทำบาป และบุญนี้ก็ให้เกิดบารมี ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเนื้อความตอนหนึ่งเท่านั้น ที่ครูโจ้นนั้นได้นำพระธรรมเทศนาขององค์พระราชวิสุทธิกวี พิจิตร จิตตวัณโณ ในการสร้างบารมีธรรม สำหรับวันนี้นั้นก็คงสมควรแก่เวลาเอาไว้โอกาสหน้า ครูโจ้นจะได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดสู่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปในเรื่องของการสร้างบารมีธรรม สำหรับวันนี้ครูโจ้นก็ต้องขอน้อมนำเอาบุญบารมี แห่งพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลนี้ ดลบันดาลให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ